เคยไหมที่เติมน้ำมันผิด
อ๋อ <laughs> ตั้งแต่มาใหม่ๆก็เปลี่ยนครับพี่มาประมาณ3
<laughs>
ปีที่แล้วนะผมมาทำงานประมาณไม่ถึง3
อ่า
อาทิตย์ไหมพี่
อ่าอ่าอ่า
แค่นี้แหละคันเดียว
เติมแล้วเสียตังค์เองไปเท่าไหร่
โอ้ยทั้งหมดเนี่ยค่าน้ำมันค่าอะไรทั้งหมดรวม ลูกค้าน้ำมันก็เหลือเยอะไงพี่
อ่าอ่า
แล้วก็ใส่เพิ่มไปประมาณ600กว่าบาท
ค่ะ
ทั้งหมดค่าช่าง300ด้วยอะไรด้วยทั้งหมดประมาณ
อ่ะ 1,800 <laughs>
1,800 เสียตังค์
บางคนโดนเป็นแบบเป็นแสนเลยนะ
ใช่ครับพี่รถสมมติว่าลูกบีเอ็นลูกเบนเอาตายเลยตายไม่ไหวแล้ว
ตายเลยงั้นดูดีๆนะ
รถกระบะก็พอได้อยู่
ให้แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว คันเดียวจบเลย
จบเลยระมัดระวังนะคะ
ใช่ครับตอนนี้นะ ดูนานแล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วพี่
ไม่เก่งไม่ผิดละอยู่นานละใช่ไหม
ไม่ผิดแล้ว คันเดียวรู้แล้วไงที่ร้านเราวานหมดแล้ว
อ่า
เข็ดแล้วอ่ะ
เข็ดเลยใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะผมสู้ๆ
ครับผมพี่ขอบคุณค่ะ
มากวนไก่มากวนไก่ <laughs> น่ารัก